ตาเรางัดแห้งยัง มันใส่โล่มัน gripper gripper โอ้ย เอาแนวไปใส่ปลาให้เพิ่นก่อน เป็นเด็กปลดปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ให้หน้าตาเพิ่น ได้ใส่แปะโล8-9 ขีด ตุ่มตามตุ่มตาม ผมมาเล่นมีแต่ท่อไข่ไก่น้อยๆได้ล่ะยกโซ่เพิ่นเบิ่งล่ะ บ้ย <laughs> อ่ะมันๆครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับมื้อนี้ลุ้นกันยาวๆเลย ดูแล้วครับนั่นนะ เอาแล้วครับนั่นนะ มาแล้วครับนั่นนะ เห็นบ่น้อครับ เดี๋ยวนะครับนะ กดกล่องครับท่าน นี่ครับนั่นนะ ใส่กำลังดื้อครับอ้วนตึบเลยพี่น้อง อ่ะมันๆครับผม ตาตา มาเอาป้าก่อน ดูมันละ ใส่งามเลยครับนั่นนะ กัดเธอแหลงบ่มา โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง กี่มันค่ายนะ เดี๋ยวนะครับนั่นนะ gripper ก็บ่อยู่กัน นี่ครับนั่นน่ะ อู้ บ่มี gripper ที่ละบาท ตาเอา gripper มานำแน่ นะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งครับ บ่มี gripper นะพี่น้องนี่ครับเมื่อกี้ ไอ้หน้าตามันเอา gripper มาให้ครับ ใส่กำลังงามครับถึงมืออยู่ โอ้ตัวอ้วนปุ๊กเลยอ่ะมันๆครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ นะมาไม่เรื่อยๆแล้ว นี่ เราเบาตาอุ่นแล้วครับนั่นนะ มา ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเลยครับนั่นนะ อ่ะพี่น้อง ตัวหน่อยครับพี่น้อง อ่ะมันๆครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ของหน้าตาเพิ่นใส่งามมั้ อ่ะ gripper อ่ะโซ่พี่น้องปะเนี่ย โอ้ ใส่กำลังดีครับพี่น้อง หลังจากที่รุดมา2ตัวแล้ว
โอ้ยสวัสดีเลยครับผม
อ่ะ
ขีบออกมาแล้ว
โซ่นะ อ่ะ เดี๋ยวมันๆครับพี่น้องลุยกันต่อครับ ดูแล้วครับนาน่า มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวได้ครับนาน่าบริษัท gripper มา ฮะ นี่ครับพี่น้อง ตัวกำลังงามครับ เต็มปากอันเนี้ย อ่ะมันๆครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม
มีที่บานขี้หมูมาบาน
ใส่ยกโซ่บ้าง โอ้ของหน้าตาเพิ่นครับ สวยงามอยู่
อ้วนตับครับช่วงนี้
อ่ะมันๆครับพี่น้อง โอ้ยนกเป็ดน้ำ
ขี้มเลย
กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วพี่น้อง โอ้ยสิรุดแล้ว โอ้ยรุด
<laughs>
นับแต้มคือเก่าครับหน้าบ่ได้เข้าปลาครับเข้าข้าง <laughs> ทางนี้กับปวดป้ามาท่านแล้วอยู่ ฮะมันครับพี่น้อง มันเป็นมันเลยมันนี่ <laughs> บ้า แสบมาส้มเบอร์มาส้มพี่กิปเปอร์อยู่พี่
โอ้งานครับโอ้งาน
งัดคักงัดแน่เลย
ยี่เปิดนะครับ
มาอย่างวันนี้ เดี๋ยว
โอ้โหก้อน
เอา โอ้ใส่ไงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอา ใส่มาโซ่เบิ่ง บู๊ย ใส่มาโซ่พี่น้องเนี่ย โอ้ใส่โล่ครับพี่น้อง
ข้าทำได้แล้ว
ให้เบิ่งไกลๆบ้างครับพี่น้อง บู๊ย น่าจะใส่โล่อยู่พี่น้องดำปื้อเลย โอ้นะมันครับพี่น้อง มันคักแล้วมันนี่ มันเป็นมันเลย โดนแล้วครับนั่นนะ ใส่บนไงครับ โอ้ย ของนาตะมา เบิ้ง ของนาตะเพิ่น ตัวใหญ่พี่น้องใส่ปลาเค็ม ฮะ
ชมในถังครับชมในถัง
มัน ส่งผลงานครับ
หมดหรือยัง ยังสองตัว
เหลืออีกสองตัว โอ้ถือว่ามาเนอะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะหอดโล่อยู่ โอ้ใหญ่อยู่เด้ ครับตัวนี้ครับ จะใส่โล่ถือว่ามันครับพี่น้องฮะพอๆกันไหมอีพี่นะ สวัสดีครับ